แล้วอ้ายแต่ลูกสาวจะง่วงนอนแล้วอะไรเนี่ยลูกขาดูสิหล่อมาอีพ่อเราดู
วันนี้ลูกสาวมาหาค่ะ ยายออนยายนิดเรียก
ให้แม่เปิ้ลดูแม่เปิ้ลก็จะอยากเกย์อยู่
เราเรา
Sorry
อันนี้เอ่อนางงามสวิตเซอร์แลนด์นะคะ
ฮัลโหล
พูดเรื่องไปไปประกวดที่สวิตเซอร์เอ่อที่
ที่ไหนวัส
เอ่อหนองกรุง festival
วัสมาร์คสตูหนองกรุงเพชรบูรณ์อิสเกเฮนอินหนองกรุง
เออเป็นยังไงบ้างคะสนุกไหมคะ
แสเชิญวรรณบาอิสลีแบหนองกรุง
สนุกไหมคะ
เบอร์เฟกอิสลีแบแสกูช
เอาเหรออืมอืมอืม
ยา
เลิศมากใช่ไหมคะ
ยาหนองกรุงวันนวันนบาหนองกรุงอิสลีแบ
อยากไปอีกไหมคะ
ยาอีแกนแน่ยา
เราพูดภาษาเอ่อสวิตเซอร์แลนด์ค่ะอันไม่เข้าใจกันหล่อนหรอกค่ะ
ยา ยาอิสดอยยาอิส
ลูกสาวพูดภาษาสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
อิสแลนดอย ยา ยา
yes อืม
แสแกรีแบ
จ๊อบจ๊อบจ๊อบ เช็คบิลให้ได้ละ อืม อยู่ร้านค่ะ เปิดร้านใหม่ค่ะภูนภาออนทัวร์ค่ะ
ถั่วเปิ้ลค่ะ
ภูนภาทัวร์เปิ้ลค่ะพาทัวร์ทุกที่ค่ะ
<laughs> แม่ห้ามว่าถั่วเปิ้ลเพราะถั่ว
อืม
ถั่วทุกที่แม่บอกอย่างงี้
ใช่ใช่
ใช่
นั่นไงเขาไลน์ตอบมาแล้ว
เกิดนะ
ตรวจทุกที่ค่ะ สวัสดีค่ะภูนภาออนทัวร์ค่ะ
บ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ยค่ะ